เราก็จะไม่ลืมนกแสนวิเศษนะคะ เลมอน เจอสีฟ้าก็ชื่อปูปูสิคะ คนที่อยากติดตามช่องสามช่องนี้ก็ อย่าลืมนกนะคะ มัน ไปไหน รับ เก่งมาก คอย อันนี้ไม่รู้นะจะรับได้เปล่านะคะคุณผู้ชม รับ อีกอันนึงนะคะคุณผู้ชม แค่นี้นะคะ คอย รับ อันนี้ไม่ได้นะคะไม่เป็นไร แต่อย่าลืมติดตาม อารามอนไปธรรมพงศ์ bombbammod และก็ปริยานกรนะคะ มุกก้า say bye bye ก่อนนั่งลง นั่งลง หวัดดี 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 อ่ะ bye bye